มาครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ YUGI Tag Force ARC V Special นะครับ ก็วันนี้เรามาเล่น deck Fairy Dragon นะครับ เป็น deck ของลู กะนะครับผม ไม่ใช่ลูอานะครับ ลูกะนะฮะอัญเชิญไว้เตรียมโจมตี หมอบการ์ดหนึ่งใบครับผม ไม่รอช้านะครับ โจมตีไปเลยครับผม Armor White Bear ตายไปซะ และจบ turn มาดิ แน่จริงเข้ามาครับผม เลเวล4ทำลายช่างงั้น มาถึงก็ทำลายกันก่อนเลย งั้นก็ไม่มีทางเลือกครับ อัญเชิญนี่เลยครับผม จากนั้นก็ synchro เลยครับ มาเลยครับผม Fairy Dragon มา Tuning Ally of Justice นะครับเข้ากับ Armor Bear นะฮะ เรียกนี่เลยครับผม Ancient Fairy Dragon Effect Ancient Fairy นะครับ สามารถเรียก monster 4 ดาวหรือต่ำกว่า 1 ตัวจากในมือนะครับ แต่จะเข้า Battle Phase ไม่ได้นะฮะ แล้วก็เอฟเฟกยังมีอีกนะครับผม สามารถทำลายเวท field นะครับ ได้มากที่สุดนะครับทำลายกี่ใบก็ได้นะครับ ก็มันคงมากสุดได้ 2 ใบนะเวท field นะครับ แล้วก็พลังจะlife point เราจะเพิ่ม 1,000 นะครับ ต่อการทำลาย 1 ใบนะครับผม จากนั้นก็สวมใส่ครับผม สวมใส่เจ้านี่ เพิ่มพลังเข้าไปอีกครับ2,800ตี2,800ตีเข้าไปครับ สวยงาม และจบ turn ครับผม มาดิ ต่อ อัญเชิญด้วยเตรียมโจมตี เอฟเฟกของเจ้านี่ทำงานครับ Sunlight Unicorn เป็นเวทไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นเวทสวมใส่นะครับถึงจะเอาขึ้นมือได้ ถ้าไม่ใช่ก็เอาไว้ใต้สุดของ deck นะครับ จากนั้นโจมตีครับผม เอา1,800ตีก่อน ตายซะ เอ้า ไม่ตายงั้นอีกทีครับผมรู้สึกจากการโจมตีได้หนึ่งครั้งนะฮะจบ turn มา ตั้งรับไปดิจังหวะนี้อ๋อ ขอใช้เอฟเฟกต์หน่อยแล้วกันครับ เรายอมไม่เข้า battle phase ก็ได้ แต่ว่าเราจะไอ้นี่นะครับ เรียก ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งเจ้านี้แล้วกัน เอาเดี๋ยวต้องเอ้า อ๋อ ผมลืมไป ผมนึกว่าเรียกจากสุสาน มันเรียกจากมือ โอ้พลาดเลยครับ เข้า battle phase ไม่ได้จบ turn ผมว่าจะเรียกไอ้ตัวนี้กลับมาอีกรอบจะได้ synchro เข้าไป แต่ช่างมันครับพลาดนี่ฮะ เลเวล3ช่างมันตีไป นั่นแหละ รอ หมอบการ์ดหนึ่งใบครับ เชิญรูปแบบเตรียมโจมตีอีกรอบ ใช้เอฟเฟกต์ครับผม ถ้าเป็นเวทสวมใส่เอาขึ้นมือได้เลย ไม่ใช่เอาลงกลับใต้ deck นะฮะ จากนั้นก็อัญเชิญด้วยเตรียมไม่ทันละ ไม่โจมตีละ ไม่อัญเชิญละ ตีเลยแล้วกันครับผม ตายไอ้นี่เอฟเฟกต์ดีครับ ตัวน่ารำคาญนะครับผม 2,800ตีครับ นั่นแหละ1,800ตี ก็บวกให้มาอีก 1,000 นะครับ และ turn end ครับผม น่ารำคาญนะ monster แบบนี้ผมไม่ชอบเลยแม่งกันเชิญมาเรื่อยๆ รอ นี่ต้องเรียกแล้วล่ะ อัญเชิญนี่เลยครับ Sunny Pixel นะครับ จากนั้นก็ใช้การนี้ The Frizz Monarch เป็น monster ตั้งรับได้นะฮะ นั่นแหละ ไม่ใช้ จากนั้นก็ synchro เลยครับผม เรียกเจ้านี่ครับ มาเลย จงออกมานะครับ Fairy Dragon Ancient นะครับ เอฟเฟกต์ของ Fairy Dragon Ancient เราสามารถทำลาย monster โจมตีได้1ตัวนะครับ แต่ว่าต้องมีเวท field บนสนามนะครับผมจึงสามารถทำลายได้ ไม่ใช่เวทสวมใส่อีกตัวแล้วกัน ขอเป็นเวทสวมใส่ ไม่ใช่ก็ไว้ใต้ deck นะฮะโจมตี1,800ตีก่อน นั่นแหละ8ตีเข้าไปอีกครับ กันเยอะนะใช่ไหม กันเยอะนะใช่ไหม2,800ตี2,100เอาเข้าไปอีกครับ นั่นแหละ และ turn end ครับผม ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรกันแล้วนะครับ เสร็จเรา เฮ้ยโจมตีเลยครับผม1,800ตี ตายไปซะ เอาเลยครับ2,100ตี จัดไปครับผมปิดฉากครับ Ancient Fairy Dragon นั่นแหละ อะไรอะ บวก700แล้วไง700ก็ยังกันเราไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวจะสู้กันต่อไปครับผม มาครับผมผู้ต่อสู้คนต่อไปนะครับนี่เลยนะฮะอูชิโอะนะครับผมผู้เป็น ยามนะครับ ในที่แห่งหนึ่งนะครับในภาคยูกิไฟดีนะครับผม อัญเชิญเจ้านี่ด้วยเตรียมโจมตีผมเลกูลัสนะฮะแล้วก็จบ turn ครับ มาแน่จริงเจอกันหน่อยจังหวะนี้ รออ้าวนี่ก็ไม่รอช้าครับ Genex มาเลยครับผม เรียกเลยแล้วกัน แล้วขอเปลี่ยนบ้างนะครับเอา Power 2 บ้างแล้วกันนะครับผม มาเลยครับผม Power 2 Dragon นี่ฮะ เอฟเฟกต์ทำงานนะครับ สามารถให้ฝั่งนู้นเลือกได้นะฮะว่าจะสุ่มเอาเวทสวมใส่อะไรขึ้นมือ เราจัดนี่เลยแล้วกันนะฮะเราใส่มา3ใบนะยังไงก็ต้องได้ใบใดใบหนึ่งอยู่แล้วนะครับ สวย จากนั้นก็โจมตีครับผม Power 2 Dragon นั่นแหละ จากนั้นสวมไว้แล้วกัน สวมไว้นะฮะ ยังไงมันก็ตั้งรับไอ้นี่ไม่ได้ทะลุดีฟอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เวทสวมใส่เนี่ยสามารถถูกทำลายแทนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวแบบเตรียมตี แล้วก็ใช้อีกครับผม เวทสวมใส่เราก็มีค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็มีเนี่ยแหละ6ใบก็ประมาณนั้นนะครับ มาไปไหนสวยสวมเข้าไปอีกครับ ยิ่งสวมเราจะยิ่งป้องกันการทำลายได้นะฮะ มันจะค่อยๆส่งแต่ละใบลงสุสานถ้าเกิดโดนทำลายนะฮะ ตายซะ 3,700 ตีครับผม เนี่ยแหละสุดยอด monster นะครับ Power 2 Dragon เอาดิแน่จริงเข้ามา โจมตี 1,600 กับดักทำงานนะครับ เข้าไป 1,500 นะครับสวยงาม200เอื้อโดน เจ็บ รอ คงปิดเกมได้แล้วนะฮะ 3,700 ตีครับ นั่นแหละตีเข้าไป พอไป 2,100 ปิดเกมครับผม สวยงามสวยงามไม่มีอะไรยากนะครับเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปครับผม มาครับผมคู่ต่อสู้ต่อไปนะฮะจินเบลนะฮะทานิกาวะนะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม มา ดอ ไอละโมทำงานก่อนเลยครับจังหวะนี้ อัญเชิญเจ้านี่รูปแบบเตรียมโจมตีครับผม หมอบการ์ดเพิ่ม1ใบครับและจบ turn เอ้ยไม่ใช่จบ turn โจมตีจบอะไรล่ะโอ้โหยังชอบเลยน้องๆแล้วเราจะมีโอกาสทำลายมันไหมเนี่ยดอ เชิญเจ้านี่ครับ อะไรอะ บวก900 synchro เลยครับผม เอาเป็น ยังไงดีตัวอะไรดีอ่ะ ไหนก็นี่แล้วกันนะฮะ ไหนก็ยังโจมตีไม่ได้นี่ครับ จากนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ครับผม summon มาเลย เปิดด้วย โอเคตั้งรับครับ แล้วก็สามารถอัญเชิญพิเศษ เอาใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยฮะโอ้ยจบ turn จบ turn โจมตีไม่ได้ไง เดี๋ยวค่อยใช้ turn หน้าก็ได้ ใช้เอฟเฟกต์ครับ Ancient Fairy Dragon มา เอาเป็นเจ้าเนี่ยแหละเชิญรูปแบบตั้งรับ แล้วก็อัญเชิญรูปแบบเตรียมโจมตี จากนั้นเรียกเลยครับผม มา สวยงาม เชิญรูปแบบเตรียมโจมตีครับผม และจบ turn มาเด้มาเด้ มันลงไม่ได้อะลงไปก็ทำอะไรไม่ได้จังหวะนี้ เรียกอีกครับผม synchro จัดหนักเลย ไม่แล้วกัน โจมตีไม่ได้ทำไงดีวะ และ turn end ครับผม monster ธาตุแสงเราก็น้อยด้วย มีแค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้ อ๋อเอ้ยสองดิอันนี้ก็สองนี่ก็สองตัวนะฮะ และจบ turn เราคงต้องใช้เอฟเฟกต์เจ้าเนี่ยแหละ อ๋อ เฮ้ยอะไรอะ ทำลายซะงั้น โอ้ยบังอาจอันช่วยไว้เดี๋ยวมันตี ใช้เอฟเฟกต์ครับเฮ้ยแต่ ไม่ทันละไอตัวนี้โจมตีได้เลเวลไม่ถึงแต่เราใช้เอฟเฟกต์ไปแล้วไม่เป็นไรครับ มา เปิดการ์ดกับดักครับผม เรียกเจ้านี่มาอีกครับ ผมต้องใช้เอฟเฟกต์นี้ในการฆ่ามันแล้วล่ะเนี่ยไหนๆก็โจมตีโจมตีได้ดิสวม โจมตีครับ 2,100ตีก่อน นั่นแหละอะไรฟะ โอ้ย ใช้เอฟเฟกต์เลย เข้าไป 1,200และจบ turn ครับผม แค่ turn เดียวเนาะเพียงกลับมาพลังตั้งรับ 1,600 แล้วนะฮะ โจมตีครับผม 2,100ตี 1,400ตีครับ นั่นแหละและ turn end ตอนนู้นไม่น่ามี monster กันแล้วล่ะ ดาบมันถึงแห่งแสงก็มา งั้นก็ใช้เอฟเฟกต์เลยแล้วกันครับ เข้าไป 1,200อ้าว ซะงั้น มันใช้ได้แค่อ๋อได้ตัวเดียวนะครับครั้งเดียว ใช้เข้าไปอีก เดี๋ยวไปรูปแบบโจมตีดีกว่า และจบ turn มาดิ รอ เยอะจัดแล้วตอนนี้ ใช้เอฟเฟกต์ครับผมเข้าไปอีก 1,200 เรื่อยๆและ turn end turn end ครับผม คราวนี้เราก็โจมตีได้แล้วนะครับ แต่ว่าโจมตีมันก็ โจมตีดีละ โจมตีละโจมตี 2,100ตีครับ 1,400ตี นั่นแหละ และจบ turn ดอ โอ้ยเยอะเหลือเกินนะ monster โจมตีไปก่อน 2,100ตี1,400ตีครับมันก็ผนึกได้แค่ monster ระดับสูงเลเวล3เราก็ยังมีอยู่เพื่อน และจบ turn หาดิ คงทำอะไรไม่ได้แล้วฝั่งนู้น สวมเข้าไปอีกครับ สวมให้อีกตัวแล้วกัน นั่นแหละ โจมตีครับผม2,100ตีก่อน ทำเราเสียเวลานะครับ ปิดเกมครับ Fairy Archer นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปกันเลยครับผม มาครับผมมาครับเจอกันหน่อยดีกว่านะครับกับ DY เนี่ย Deck Levels of the Black Flame นะฮะเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย มาวะ เชิญแรกเตรียมโจมตีก่อนเลยครับ หมอบการ์ดเพิ่ม1ใบและจบ turn ฝั่งนู้นก็ได้ค่อนข้างโหดอยู่นะพลังค่อนข้างเยอะนะครับ ลำดับเวทต่อเนื่องมาแล้ว ระดับพลังน้อยกว่าเรา เฮ้ย โอ้โหพลัง2,000นะครับจังหวะนี้ เปิดไว้ก่อนจริงๆมันยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่เปิดไว้ก่อน เป็น Pixel Ring นะฮะเอฟเฟกต์ทำงานครับ เอาเป็นเจ้านี่แล้วกันเชิญแบบเตรียมตี ขอร้องขอ Tuner level 3เถอะ เนาะ อ้าวได้ตามขอครับใช้ครับผม เวทสวมใส่สุดยอดถ้าเป็นเวทสวมใส่ขึ้นมือเลย ไม่รอช้าครับเรียกเลย Power 2 Dragon ครับผม สวยงาม เชิญรูปแบบเตรียมโจมตี เอฟเฟกต์ทำงานครับ มา เลือกมาผมว่าต้องได้ใบใดใบหนึ่งนะครับ Horn of the Unicorn จากนั้นก็สวมเลยครับผม นั่นแหละ ใช้การนี้สวมเข้าไปด้วยนะครับมันก็คือเกราะป้องกันการทำลายของ Power 2 ได้นะฮะถ้าเกิดถูกทำลายจะทำลาย การสวมใส่ก่อนนะครับ พอ800ด้วย อะไรอะ ต้องทำลายครับทำลายไปนี้ก่อนแล้วกันเห็นไหมเป็นเกราะป้องกันการทำลายได้นะฮะ และ turn end ก็ยังมี monster มาอีกว่าเพื่อน synchro หรือเปล่า มาแล้ว ระดับพลังโจมตี 2004 ยังสู้ Power 2 เราไม่ได้เนี่ยแต่มันจะมีเอฟเฟกต์อะไร เอ้ย โอ้โห monster card 3,400 ผมต้องใช้นะฮะทำลาย ป้องกันการทำลายได้ เฉยระดับพลัง 3,400 ใช้ครับผม 3,400ใช่ไหม งั้นเจอการ์ดแบบนี้หน่อยแล้วกันนะครับไอเนี่ยเมื่อถูกส่งสารจะไปนำไปไว้บนสุดของ deck นะครับ สวย อย่าหาว่าเราขี้โกงเลยนะเพื่อน 3,000นะครับยังไม่พอครับผมขออีกใบ นั่นแหละ 3,700ตีครับ เฮ้ยทำไมเราไม่เชิญ monster ไม่ทันแล้วครับผม ขอเชิญหน่อยแล้วกันลืมเมื่อกี้ เราใช้เอฟเฟกต์ครับผมไหนๆก็ไม่ได้โจมตีแล้วเข้าไป800เอา400ไว้อ๋อนี่ธาตุดินเนี่ยครับนึกว่าธาตุแสง เอาอีกแล้ว ลบไป800แล้วเจอแบบพิเศษด้วยแต่มาตั้งรับนะครับ ก็ เชิญแบบโจมตีครับ ออกการ์ด1ใบ และใช้เอฟเฟกต์เลย ขอสุ่มหน่อยแล้วกัน ก็มีอยู่3ใบสุดท้ายนะครับใช้เอฟเฟกต์นี้ไม่ได้แล้วนะครับ โจมตีไป 3,700ตีครับ 1,700ตี 1,400ตีครับผม และ turn end มาเดี๋ยวนะจริงเข้ามา สุดท้ายแล้วเราเพื่อนเนาะทำอะไรเราไม่ได้แล้ว1,600เพิ่มพลังอีกแล้ว เราพลัง1,900ลดไป1,000อ้าวทำลาย ไม่เป็นไรทำลายเถอะ สวม 3,900 What the hell เอฟเฟกครับ ให้มันได้อย่างนี้ดิ นี่เรามีแผลแล้วครับ อ้าวถูกผมโอ้โหสังงั้น อะไรกันเนี่ยโถงั้น Power to Dragon ปิดฉากครับผม 3,000 ตี นั่นแหละโอ้ยเดี๋ยวเจอคุณสู้คนต่อไปเลยครับผม มาครับผมคุณสู้คนต่อไปนะครับนี่เลยนะฮะเอ้ยชิริวคิวสเกะนะครับผมลุยกันเลยดีกว่ามา รอ ว้าว อัญเชิญเจ้านี่ครับ จากนั้นสวมเลยครับผม ผมพอคาดเดาได้แหละว่า deck มันเนี่ย อะไรจะเป็น monster ตั้งรับจะเป็น monster ที่พลังโจมตี0พลังตั้งรับ 2,000 ชัวร์เลย โอ้ยไม่ใช่ โจมตี นี่ไงพลังโจมตีสูงพลังตั้งรับ 2,000 บอกแล้ว แล้วก็หมอบการ์ดนี้ และ turn end ครับผม เรารัง 2,500 นะเว้ย รอ เดี๋ยวสี่เชิญไปเต็มตี ใช้การ์ดนี้ครับเอฟเฟกต์ไม่สมใส่ไหม ไม่ใช่ไม่น่าเลยเรา ก็ 1,800 ตีก่อนครับ นั่นแหละตายซะ2,500ตี สวยงาม และ turn end ครับผม มาดิแน่จริงเข้ามาครับ พลัง1,800เหรอ End phase เชิญรูปแบบเตรียมโจมตีครับ มาเลยแล้วกัน Ancient Fairy Dragon ครับผม ต้องงี้ มาแล้ว จากนั้นก็โจมตีครับ2,500ตีก่อน2,100ตาม สวยงาม นั่นแหละนั่นแหละและจบ turn ครับผม เสร็จเราแล้วล่ะจังหวะนี้ เปิดการที่ก่อนครับ ทำลายเข้าไป300แต่เอฟเฟกต์นะครับจะกลับมานี่ได้ จะกลับขึ้นมือได้ โอเครอนี่กลับขึ้นมือมาแล้วนะฮะจากนั้นเราก็สวมแต่เราจะสวมให้ Ancient Fairy แทนนะฮะ สวยงามจากนั้นเชิญนี่รูปแบบเตรียมโจมตี โจมตีครับผม2,800ตีครับ มันไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ1,800ตี นั่นแหละ1,200ตีครับผม ส่วนต่อไปก็จะรู้ผลนี่ครับ เอาว่ะ โอ้ยแล้วไงต่อ ทำอะไรไม่ได้นะฝั่งนู้น ปิดเกมแล้วกันนะฮะ ให้ Ancient Fairy Dragon ตีครับผม สวยงาม เดี๋ยวเจอคนสู้คนต่อไปเลยครับผม มาครับคู่ต่อสู้คนต่อไปนะครับรูอานะครับก็เป็นเพื่อนของลูกานะครับผมก็เป็นแฝดนะครับแต่ว่าเป็นหญิงชายนะครับผม มา ไข่โม่ทำงานก่อนเลยจังหวะนี้ สวยงามอัญเชิญรูปแบบเตรียมโจมตีครับ หมอบการ์ดเพิ่ม1ใบและ turn end ครับผม มาแน่จริงก็มาเพื่อน ตั้งรับไปดิ รอ หมอบการ์ดอัญเชิญรูปแบบเตรียมโจมตีครับ ไม่รอช้าผมเรียกเลยแล้วกัน Power to Dragon เลยครับผม มา เชิญรูปแบบเตรียมโจมตี จากนั้นใช้เอฟเฟกต์เลยครับ ยัง เรียกนี่เลยครับผม นี่นะครับ Horn of the Unicorn มันต้องได้สักใบแหละเนาะ มันก็สวมไว้ก่อนเลยนะฮะ สวมไว้นี่ก็ถือว่าเป็นโล่ป้องกันการทำลายได้นะครับ มันจะทำลายการสวมใส่ก่อนนะครับแล้วค่อยทำลายตัวมันเองนะครับ และจบ turn มา ยังไงยังไง เสร็จเราครับ ใช้การนี้ครับผม นั่นแหละ เชิญแบบเตรียมตี เลเวล6จากนั้นเชิญ ไม่เลยนะฮะ Sunny Pixel แล้วก็ Synchro Sunny Pixel เข้ากับ The Fifth Monarch นะฮะ Fairy Ancient Dragon ครับผม Fairy Dragon Ancient นั่นแหละ ชื่อมันสลับกันนะฮะ ระดับพลังโจมตี 2,100 เราใช้เอฟเฟกต์เจ้านี่ครับ 3ใบสุดท้าย ต้องได้แล้ววะ2ใน3ขอฮอน เอาไม่ใช่1ใน3กลับได้ซะงั้น จากนั้นก็ โจมตีครับผม เอา2-1ตีก่อน นั่นแหละ 3,000 ตีครับ จากนั้นเสียงเรียกจาก Living Dead ฟื้นขึ้นมาครับผม ตรงนี้เลยนั่นแหละ สวย เข้าไป 3,000 ครับผม 1,800 ตีครับ สวยงาม และ turn end นะครับผม แน่จริงเข้ามา ไอเอฟเฟกนะฮะ Morphic Magnet ฝั่งนู้น deck เครื่องจักรนะครับ deck พวก magnet ทั้งหลาย เสร็จแล้วแล้วล่ะเพื่อนผมคงทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ เชิญแบบนึงตี การเพิ่ม1ใบแล้วปิดเกมเลยแล้วกันนะฮะนี่ใช้เฟกไปแล้วละ 1,800ตีก่อน สวมตายซะ 2-1ตีครับ นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้เลยเพราะว่าทูตี ปิดเกม สวยงาม นั่นแหละเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปเลยครับผมคนสุดท้ายคลิปนี้แล้วล่ะ มาครับผมคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้นะครับลูกะนะครับเจ้าของเด็กนะครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับอาจจะไม่ใช่ 100% นะฮะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็แนวทางเดียวกัน แล้วอะไรกันนี้ อะไรกันนี้จบ turn มีแต่การ์ดกับดักเวท กับดักทำงานนะครับ นั่นแหละ รอ ขอมอเตอร์เลเวล1เลเวล4แล้วจัดมา โจมตีครับผม 1,800ตี นั่นแหละ พอ400แล้วจากนั้นก็ หมอบการ์ดไว้นะครับผมแคลสไฟและจบ turn โอ้เวท field มาแล้ว เปลี่ยนแนวโจมตีด้วย พลังมันพันในนี่สู้เราไม่ได้หรอก งั้นเราโจมตีเลยแล้วกันนะครับ1,800ตี ใช้การนี้ก่อนแล้วกันเข้าไป1,500ก่อน เข้าไป1,500ก่อน สวย เข้าไป100นี่ครับ1,000ตีครับผม เราจะเรียก Ancient Fairy Dragon มาให้ได้ และจบ turn แต่ว่าเมื่อ monster โจมตีนะครับจะถูกทำลายนะฮะเอฟเฟกต์ทำงานครับ โดยเอฟเฟกต์ของเวท field นะครับซึ่งเราจะเรียกเป็นเจ้านี้แล้วกัน ตัวต่อไปขอ tuner 3ดาวมาหน่อยแล้วกันนะครับ tuner 3ดาว ไม่ใช่ เชิญแบบเดิมตี โจมตีก่อน1,800ตีครับ1,700ตีแต่เราก็จะตายหมดนะฮะ เพราะว่าเมื่อ monster โจมตี end phase ต้องถูกทำลายนะฮะด้วยเอฟเฟกต์ของเวท field มัน นี่ไงถ้าไม่อยากถูกทำลายก็อย่าโจมตีแล้วเมื่อไหร่จะชนะล่ะ ดอ อันเชิญแบบโจมตีครับ แต่เราจะไม่โจมตีแล้วกันใช้เอฟเฟกต์เอา เข้าไป400สวย และจบ turn เนาะ ตั้งลาไปก่อน ใช้เอฟเฟกต์เอาครับ พอ400และจบ turn เข้าเรา1,100เราต้องการเลเวล4ที่เป็น tuner ไม่ใช่อีก ถ้าโจมตีเราจะตายนะครับใช้เอฟเฟกต์เอาแล้วกันนั่นแหละแลกกับการไม่โจมตี และจบ turn พลังมาว่ะ ช่วยสมใส่ไหมไม่ใช่นะฮะ แต่มันตีมันต้องตายเองนะครับ นั่นแหละตายไปด้วย ขอเลเวล4เพิ่มพลังป้องกันให้ เอาสวมให้2,100โอ้ยมันใช้การนั้น ยังไง ไม่ใช่เวทปกติ ทำลายหมด เข้าไป900ลบอีก500เนี่ยฝั่งนู้นจะตายเองแล้วเปล่าเนี่ย ก็ สุดท้ายคงไม่ได้ synchro ใช้เลยแล้วกัน เราจะเหลือครึ่งเดียว สวมให้หมด สวมให้หมดครับ มีอะไรสวมให้หมด จากนั้นใช้การนี้ด้วยอ่ะ โอเคปิดเกมครับผม การ์ดกับดักทำงานครับ แฟรี่วินทำลายเวทกับดักที่หงายหน้าบนสนามทั้งหมดแล้วลดไปละ300โอเควันนี้ก็มาเล่น deck ลู กะไว้เท่านี้นะครับผมก็เร็วๆนี้จะมีคลิป รวมนะครับเหล่าซิกเนอร์นะครับผม5คนนะฮะก็คือมียูเซมีแจ็คแอตลาสมีโคโคแกนนะครับอาอิกา อิซาโยอิอากินะครับผมแล้วก็ลูกะนะครับผมจะเป็น5คนใน1คลิปเร็วเลยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe นะครับช่อง LasNoches Console นะครับเป็นช่องที่จะ cast เกม Playthrough เป็นหลักนะครับผมอาจจะมีเกม PC เกมอะไรอื่นบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกม Playthrough นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ